สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากในยุคสมัยนี้ค่ะ คือการคุยเรื่อง LGBTQ+ กับเด็ก
ครับ สวัสดีครับ เป็นเรื่องที่จำเป็นจริง ๆ ครับ ในโลกที่มันหลากหลายมากขึ้นทุกวัน
ๆ ใช่ค่ะ เนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากการสนทนาที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับว่าทำไมแล้วก็ยังไงที่พ่อแม่ผู้ปกครองควรจะเปิดประเด็นเรื่องนี้กับลูกหลาน เพื่อให้เขาเข้าใจแล้วก็เคารพในความแตกต่างหลากหลาย
ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาคำแนะนำหรือมุมมองที่มันเอาไปใช้ได้จริง มาเล่าสู่กันฟังครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะขอพื้นฐานก่อนเลยค่ะ ตัวย่อ LGBTQ+ เนี่ยหลายคนอาจจะยังงงๆอยู่บ้าง ขอแบบกระชับชัดๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เอาแบบเร็วๆนะครับ L ก็คือ lesbian ผู้หญิงรักผู้หญิง G คือ gay ผู้ชายรักผู้ชาย B คือ bisexual คนที่รักได้มากกว่าหนึ่งเพศ ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศ
ค่ะ
T คือ transgender หรือคนข้ามเพศ คือคนที่มีอัตลักษณ์ทางเพศข้างใน ไม่ตรงกับเพศกำเนิดที่ถูกระบุมาตอนเกิดนะครับ Questioning อันนี้จะเป็นคำกว้างๆหน่อยสำหรับคนที่ไม่จำกัดตัวเองในกรอบเดิมๆ หรืออาจจะกำลังค้นหาตัวเองอยู่
อืม
ส่วนเครื่องหมายบวก plus เนี่ย ก็คือเป็นการเปิดกว้าง เผื่อไว้สำหรับอัตลักษณ์อื่น ๆ ความหลากหลายอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีตัวอักษรย่ออยู่ในนี้นะครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้ประเด็นสำคัญที่พ่อแม่หลายคนอาจจะกังวลนะคะ คือทำไมเราต้องคุยเรื่องนี้กับเด็ก กลัวว่าแบบจะเป็นการไปชี้นำเขาหรือเปล่าคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยเลย จริง ๆ ต้องบอกว่าการให้ความรู้เรื่องนี้ มันไม่ใช่การชี้นำหรือชักจูงให้เด็กไปเป็นเพศใดเพศหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการปลูกฝังเรื่องการเคารพความแตกต่างหลากหลายของเพื่อนมนุษย์ เหมือนที่เราสอนเรื่องความแตกต่างทางเชื้อชาติ หรือศาสนาอะไรแบบนั้นเลยครับ
อ๋อ คือมองว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจในเป็นมนุษย์
ใช่ครับ แล้วจริง ๆ นะครับ เด็ก ๆ เนี่ยเขาสัมผัสหรือเห็นเรื่องพวกนี้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะจากในการ์ตูนในหนัง ในข่าว หรือแม้แต่เพื่อนที่โรงเรียนหรือคนรู้จักคนในครอบครัวเองก็มี
จริงด้วยค่ะ ถ้ามองมุมนี้มันก็ไม่ใช่การที่เราไปแนะนำสิ่งใหม่ให้เขา แต่เป็นการให้ข้อมูลให้กรอบความเข้าใจกับสิ่งที่เขาอาจจะเห็นหรือสงสัยอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเราไม่พูดไม่ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เด็กอาจจะไปหาข้อมูลเอง หรือไปเจอข้อมูลที่มันผิดผิดบิดเบือน หรือเต็มไปด้วยอคติก็ได้
อืม แล้วถ้าเกิดเขาตีความผิดๆไป มันก็จะฝังใจเขาไปเลย
ใช่ครับ ความเงียบของผู้ปกครองเนี่ยบางที มันอาจจะส่งสัญญาณที่ไม่ดี หรือปล่อยให้เขาไปเผชิญกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง การที่เราเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือให้เขาได้เนี่ยเลยสำคัญมากครับ
แล้วถ้าจะเริ่มคุยล่ะคะ ควรจะเริ่มยังไงดี มีหลักการง่ายๆไหมคะ
เริ่มจากการคิดง่ายๆก่อนเลยครับ คือ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเอง มีความสุขในแบบของตัวเอง อาจจะไม่ต้องเป็นบทเรียนจริงจังก็ได้ครับ
ค่ะ
อาจจะแค่สอดแทรกไปในบทสนทนาทั่วๆไป เวลาดูทีวีหรืออ่านหนังสือด้วยกัน เช่น รู้ไหมลูก บางครอบครัวเขาก็มีคุณแม่สองคนนะ หรือคนเราชอบไม่เหมือนกัน รักไม่เหมือนกัน มันเป็นเรื่องปกตินะลูก
อ๋อ เน้นไปที่ความปกติความหลากหลาย
ครับ เน้นย้ำว่าคุณค่าของคนเราเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นเพศอะไรหรือรักใคร
แล้วพวกเครื่องมือช่วยอย่างนิทานหรือการ์ตูนนี่ล่ะคะ น่าจะช่วยให้เด็กเข้าใจง่ายขึ้นไหม
โอ้โห เป็นเครื่องมือที่ดีมาก ๆ เลยครับ พวกนิทานอย่างเรื่อง And Tango Makes Three ที่เป็นเพนกวินเกย์สองตัวช่วยกันฟักไข่ หรือ Red A Crayon Story ที่เกี่ยวกับสีเทียนสีแดงที่จริง ๆ แล้วข้างในเป็นสีฟ้า
ค่ะค่ะ เคยได้ยินอยู่ค่ะ
ครับ พวกนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก แต่สำคัญคือไม่ใช่แค่เล่าให้ฟังนะครับ แต่ต้องชวนคุยต่อด้วย
ชวนคุยต่อยังไงคะ
ก็ใช้คำถามปลายเปิดง่าย ๆ ครับ เช่น หนูคิดยังไงกับเรื่องนี้ล่ะ รู้สึกยังไงกับตัวละครตัวนี้ เพื่อให้เขาได้คิดได้แสดงความเห็นออกมาในพื้นที่ที่เขารู้สึกปลอดภัยนะครับ
อืมอืมสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เขากล้าคุยกับเรา แล้วถ้าเจอคำถามที่อาจจะทำให้พ่อแม่ไปไม่เป็นบ้างล่ะคะ เช่น ถ้าลูกถามว่า โตขึ้นหนูเป็นเกย์ได้ไหมคะ อะไรแบบนี้
ครับ อันนี้เป็นคำถามคลาสสิกเลย <laughs> คำตอบที่ดีที่สุดก็คือคำตอบที่มันจริงใจ แล้วก็ให้ความมั่นใจกับเขาครับ
เช่น
เช่น ได้สิลูก ไม่ว่าโตขึ้นหนูจะเป็นใคร หรือหนูจะรักใคร พ่อกับแม่ก็รักและอยู่ข้างหนูเสมอ อะไรทำนองนี้ครับ หัวใจสำคัญคือการสื่อสารออกไปว่า ความรักของพ่อแม่มันไม่มีเงื่อนไข
การให้ความมั่นใจให้การสนับสนุนทางอารมณ์แบบนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
สำคัญมากครับ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกดีๆ ด้วยนะครับ มีข้อมูลมายืนยันด้วย
โรคะยังไงคะ
ครับ อย่างงานวิจัยของ American Academy of Pediatrics เนี่ยเขาพบว่าครอบครัวที่เปิดอกคุยกันเรื่องพวกนี้ ส่งผลดีต่อสุขภาพจิต ความมั่นใจของเด็กจริงๆ
อืม
แล้วก็มีข้อมูลจาก The Trevor Project ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าการที่เยาวชน LGBTQ+ มีผู้ใหญ่อย่างน้อยแค่คนเดียวในชีวิต ที่ยอมรับและสนับสนุนเขาเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงซึมเศร้า หรือการฆ่าตัวตายของเขาได้ถึง 50%เลยนะครับ
โห 50%เลยเหรอคะ นี่มันเยอะมากเลยนะคะ แสดงว่าการยอมรับจากครอบครัวนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องดี แต่คือจำเป็นต่อชีวิตเขาเลย
ใช่เลยครับ มันคือปัจจัยปกป้องที่สำคัญมาก
แล้วถ้าพ่อแม่บางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองก็ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ดีพอ หรือยังไม่รู้ข้อมูลลึกซึ้ง จะเริ่มสร้างการยอมรับแบบนั้นให้ลูกได้ยังไงคะ
ๆ จุดเริ่มต้นมันไม่ได้อยู่ที่การต้องรู้ทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่มันอยู่ที่ทัศนคติที่เปิดกว้าง คือพร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับลูก การที่เรายอมรับว่าเราไม่รู้ หรือบอกเขาไปตรงๆว่า เรื่องนี้แม่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่แม่พร้อมจะฟังหนูนะ อยากเรียนรู้ไปกับหนูเนี่ย มันสร้างความไว้วางใจได้มากเลยนะครับ
อ๋อ คือแสดงความจริงใจ แสดงความเปิดใจของเรา
ใช่ครับ มันคือการแสดงความอ่อนน้อมเปิดใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญเลยของการเป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือ safe zone ให้กับลูก
การเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกนี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญ
ที่สุดเลยครับ คือการที่เราเป็นผู้ฟังที่รับฟังโดยไม่ตัดสิน ไม่ใช้คำพูดตำหนิหรือทำร้ายจิตใจ ไม่ว่าเขาจะมาปรึกษาเรื่องของตัวเอง หรือเรื่องของเพื่อนทำให้เขารู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บ้านคือที่ที่เขากลับมาเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ยังได้รับความรักความเข้าใจเสมอ
ฟังดูแล้วสรุปได้เลยนะคะว่า การคุยเรื่อง LGBTQ+ กับเด็กเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือการสอนบทเรียนที่ใหญ่กว่านั้นมาก ๆ เลย คือสอนเรื่องการเคารพในความแตกต่าง ความเท่าเทียม ความเป็นมนุษย์
ครับผม
และแก่นแท้ที่สุดก็คือ การสื่อสารความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจากพ่อแม่ไปถึงลูกนั่นเอง
ถูกต้องที่สุดครับ ความรักความเข้าใจจากครอบครัวนี่แหละครับ คือเหมือนเป็นภูมิคุ้มกันทางใจที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็ง เข้าใจโลก แล้วก็ยอมรับความหลากหลายได้อย่างแท้จริง
วันนี้ได้มุมมองที่ลึกซึ้ง แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้จริงเยอะเลยค่ะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ยินดีเสมอครับ ก่อนจะจากกันไป ผมก็อยากชวนคิดต่อนิดนึงนะครับว่า การที่เราพยายามสร้างพื้นที่ปลอดภัย สร้างความเข้าใจเรื่องความหลากหลายที่บ้านเราวันนี้เนี่ย มันจะส่งผลยังไงต่อมุมมอง หรือวิธีที่ลูกหลานของเราจะปฏิบัติต่อความแตกต่างหลากหลายที่เขาต้องเจอแน่ ๆ ข้างนอกบ้าน ในโรงเรียน ในสังคมที่มันกว้างขึ้นไปอีกนะครับ ฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อดูครับ